ดูแลฤทธิเดชมากี่ปีแล้วเนี่ย
ดูตั้งแต่เรียนอยู่ป.4
กี่
ป.5 ป.5 ประมาณ5 ปี
ห้า
ไม่ถึง5 ปีครับประมาณ4 ปี
ตอนนั้นชกกี่ปอนด์นะประมาณสัก30กว่าไม่รู้ว่า
27 โลมาอยู่กับผมไม่เป็นมวยอะไรเลย
ก็คือเด็กมาก็มาอยากชกมวยหรือว่าอะไรหรือว่าอาจารย์พามา
ค่ายมวยอยู่ในโรงเรียนครับค่ายมวยอยู่ในโรงเรียนนี่มีรุ่นพี่มีอิทธิฤทธิ์มีพวกรุ่นพี่เขาซ้อม
อ๋อ ครับ ครับ
หมอนี่มาโรงเรียนก็จะมานั่งดู มานั่งแอบดู
อือฮึ
แต่เขาจะเล่นฟุตบอลเก่งเด็กคนนี้เล่นฟุตบอลเก่งผมก็ดูแววเห็นฟุตบอล
อืมครับ
ผมก็เลยให้อิทธิฤทธิ์เนี่ยพวกเนี้ยไปถามว่าไปถามน้องดูที่จะชกไหมเขามาเขาแบบเขินๆไม่รู้จะชกเป็นหรือไม่เป็น
ครับ
พอมาก็มาเริ่มชก ชกไปก็สู้ด้วยใจสู้แล้วก็เด็กมันมีพัฒนาการจากการเล่นกีฬาเนี่ยมันเก่งทุกอย่างเลยนะ
ครับ อืม
พอมามวยมันก็เป็น
ครับ
เริ่มเป็นเริ่มอะไร มันด้วยคือการชกของฤทธิเดชเนี่ยครับ ประสบการณ์การชกจริงๆใน69 ครั้งในครั้งนี้ครับ
ครับ
ในเมืองกรุงนี่14 ครั้ง
ครับ
ราชดำเนินเนี่ย ประมาณ10 ครั้งแล้วก็พี่วิทย์ให้ชิงได้แชมป์ผมก็ถือว่าเร็ว
อ่าฮะ ก็ใช้เวลามัน2 ปีกว่า
2 ปีกว่าครับ
สิบกว่าไฟต์เนี่ยประมาณ2 ปีกว่า
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเหรอ
พี่เคเป็นคนทำคนแรกเลยนะ
ครับครับมวยหลังรายการทั้งวันนะ
ประมาณปีกว่า
มวยรู้สึกจะเป็นคู่แปดแล้วมั้งคู่แปดคู่เก้าแล้วมั้ง
เริ่มชกตอนที่มีการถ่ายทอดอยู่ช่อง 3 ครับตอนนั้นเริ่มชกครั้งแรกแล้วก็
อ่า
เด็กมันมีการพัฒนาก็แล้วเด็กคนนี้จะไม่เลือกคู่ชก
<laughs> อ๋อ
ให้ชกกับใครก็
ไม่เกี่ยง
ไม่เกี่ยง
น้ำหนักเกินมาเยอะก็ไม่บ่นทำได้หมดไม่งอแง
ไม่ 6-7 โลทำได้
โอ้โห
เด็กคุม ได้ทำได้
นี่ก็คือเป็นความภูมิใจของอาจารย์
ภูมิใจกับเด็กคนนี้ภูมิใจมาก
ครับ
เนี่ยความสำเร็จของเด็กคนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
พ่อแม่เด็กเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ทิ้งเด็กนะครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่เขาจะมอบให้ผมเลย
ครับครับ
เนี่ยแม่เขาอยู่ที่สนามหลวงเขาขายของอยู่สนามหลวงเขา
ครับครับ
น้อยครั้งที่เขาจะมาดูเขาจะไม่มาดูเลย
อ่า
แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองชกเนี่ยบางทีเนี่ยความสำเร็จมันเกิดจากการที่เราไปช่วยโปรโมเตอร์
ครับครับ
เขาไม่เคยถามว่าระดับแชมป์แล้วได้เงินเท่าไหร่
ครับ
เพราะเราเนี่ยกับพี่วิทยาเนี่ยช่วยกันดันช่วยกันผลักเราก็ต้องเข้าใจกัน
ครับผม ครับ
ทีนี้เด็กก็เข้าใจที่สำคัญเด็กก็เข้าใจผมจะสอนไม่ให้ยินดีกับอัดฉีด นะครับไม่ให้ไปยินดีไม่ให้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับค่ายอื่นได้ค่าตัวเต็มได้อัดฉีดเยอะแต่เราสร้างกันมาเติบโตกันมาด้วยกันเราโตไปด้วยกันนี่คือความสำเร็จของเด็กคนนี้
ครับ เขาเป็นคนเงียบๆดีนะ
เงียบครับ
แล้ววันนี้คิดว่าเกมมันจะเป็นยังไงเพราะว่าคู่นี้มันเจอกัน8 ครั้งนะเห็นว่า
คือ มวยเนี่ยครับมวยคู่นี้เนี่ยชกกันมา8 ครั้ง
<laughs>
เราชกกับหยกเงินเนี่ยตั้งแต่เราชก ประมาณ10 ครั้งแล้วหยกเงินเนี่ยชกประมาณ50-60 ครั้งเราชกกับหยกเงินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราก็ชกมาเรื่อยเลยชกมาชกมา
ครับ ครับ
ชกมาจน รู้ทางกันหมดรู้ทางไหนจะวิธีไหนจะชกให้ชนะกันได้
ครับ ครับ
ไม่กังวล
อืม
แต่ถ้าชกกับตัวอื่นผมกังวล อยากชกกับซุปเปอร์ไบรท์ผมก็มีความกังวลชกกับเพชรนี่ผมกังวลแต่ถ้าชกหยกเงินก็สบายสบายถามเด็กว่าสบายสบาย
ครับ ครับ
คลิปเราก็ไม่ต้องไปดูกันเราจับทางก็
ครับผม
จะเข้าใจกัน
อ่ะวันนี้ถือว่าชกเป็นคู่เอกแล้วก็ป้องกันแชมป์ครั้งแรกไปเนี่ย
ป้องกันแชมป์ครับ
คือแชมป์ชนแชมป์เป็นแชมป์อ้อมน้อยอันนี้แชมป์ มาตรฐาน
ครับ
เอาฝาก FC ติดตามกันหน่อย
ก็ฝากFC ฝาก กองเชียร์ของฤทธิเดชศิษย์ครูเดชนะครับ
ครับ
ซึ่งผมได้เอามาฝากที่ค่ายเกียรติสมฤทธิ์
ครับผม
ก็ ให้พี่น้องช่วยกันเชียร์เพื่อพิสูจน์ศรัทธา
ครับ
นะครับว่า จะเป็นอย่างไร
ครับ
นะซึ่งผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับ
เดิมพัน อาจจะทะลุ2 ล้านแต่ตอนนี้ก็1.5 ล้านข้างละ 750,000 ครับวางกันจริงไม่มีการหลอก
โอ้โห ครับครับครับผม ครับ
แล้วก็พร้อมกับเข็มขัดแชมป์
ครับ
ฝากอีกนิดหนึ่งให้คิดว่าเด็กคนนี้ถ้าชิงแชมป์ก็ไม่เคยพลาดถ้าป้องกันก็ไม่เคยเสีย
ครับ ครับ
ตั้งแต่มา
กำลังคึกกำลังห้าวแล้วแหละพูดง่ายๆห้าวมากไม่ใช่ห้าว
ครับ